ตอนที่ 8 สลากเพื่อสังคมตอนที่ 1 การปฏิรูประบบบริหารจัดการสลากหรือลอตเตอรี่เกิดจากแนวคิดที่ว่ารัฐไม่ควรใช้สลากเป็นเครื่องมือแสวงหารายได้เข้าภาครัฐโดยส่งเสริมให้ประชาชนซื้อสลากเพิ่มมากขึ้นด้วยการออกสลากในรูปแบบใหม่ๆเช่นหวยบนดินหวยออนไลน์เหล่านี้เป็นต้นหรือด้วยการเพิ่มจำนวนการพิมพ์สลากออกจำหน่ายไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งปัจจุบันงวดหนึ่งๆจะมีสลากกินแบ่งรัฐบาล50ล้านฉบับสลากบำรุงการกุศลอีกงวดละ22ล้านฉบับรวมเป็นงวดละ72ล้านฉบับปัจจุบันภาครัฐมีรายได้จากการจัดเก็บภาษีทั่วไปอยู่แล้วเช่นภาษีรายได้ภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีสรรพสามิตซึ่งรายได้ส่วนใหญ่มาจากภาษีที่เป็นภาษีทางอ้อมที่ไม่ได้เก็บโดยตรงทำให้ไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวยก็จะเสียภาษีในอัตราที่เท่ากันนับเป็นความไม่เป็นธรรมอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่ภาครัฐแบ่งส่วนรายได้จากการขายลอตเตอรี่ไปอีก28%ต่องวดซึ่งถือเป็นการเก็บภาษีจากคนยากจนในอัตราที่สูงมากกว่าสินค้าปกติหลายๆตัวเลยทีเดียว นอกจากนี้การบริหารกิจการสลากของประเทศไทยที่ผ่านมานับแต่อดีตก็ยังประสบปัญหาหลายประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการบริหารงานที่ไม่โปร่งใสซึ่งขัดกับหลักธรรมาภิบาลและถ้ามองดูปัญหาการจำหน่ายสลากหรือลอตเตอรี่เกินราคาอีกประการหนึ่งนั้นนั่นก็คือกองสลากไม่สามารถแก้ปัญหาความคลางแคลงใจของประชาชนต่อกรณีหวยล็อกหรือการล็อกผลการออกรางวัลได้จากกรณีของกรมบางกรวยเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2544 เป็นที่น่าสงสัยว่าการกระทำครั้งนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นได้หากไม่ได้รับความร่วมมือจากคนในที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสลากนั่นเอง ความคลางแคลงใจนี้ยังมีอยู่เรื่อยๆจวบจนปัจจุบันที่มีการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว3ตัวซึ่งตรงกับเลขท้ายรถยนต์ของนายกรัฐมนตรีบ่อยครั้งและถึงแม้สำนักงานสลากจะพยายามคิดค้นการออกรางวัลด้วยวิธีการใหม่ๆและออกมายืนยันอย่างหนักแน่นว่าการออกรางวัลสลากโปร่งใส ไม่สามารถล็อกผลได้ แต่สำหรับประชาชนแล้วข้อเท็จจริงไม่สำคัญเท่ากับความเชื่อเมื่อประชาชนเชื่อว่าหวยล็อกได้และเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากน่าจะมีส่วนรับรู้เห็นในครั้งนั้นเพียงแต่ว่ายังจับไม่ได้เหมือนคดีกรมบางกรวยเพียงเท่านั้น และเหล่านี้คือเหตุผลอันสมควรที่ประเทศไทยควรปฏิรูประบบการบริหารการจัดการสลากหรือลอตเตอรี่กันเสียทีเพื่อให้เกิดความโปร่งใส หยุดการขายเกินราคาและนำเงินมาพัฒนาสังคม ร่วมสนับสนุนแนวคิดเปลี่ยนสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นสลากเพื่อสังคมโดยการร่วมลงชื่อสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติกิจการสลากเพื่อสังคมฉบับประชาชนสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 02 954 2346-7 หรือที่ www.whitelottery.com สลากเพื่อสังคมลดความเหลื่อมล้ำหนุนค้ำประชาชน